ใบเฟิร์น อัญชสา เดือด โดนลูกเรือแซะ หลังรีวิวเฟิร์สคลาส สอง ชั่วโมง ดราม่าร้อนสนั่นโซเชียล ใบเฟิร์น อัญชสา โพสต์คลิปเล่าประสบการณ์นั่งเฟิร์สคลาสไปฮ่องกง สอง ชั่วโมง แต่กลับเจอลูกเรือสายการบินดังแซะสนุกสนาน หลังแชร์โพสต์ของเธอพร้อมคอมเมนต์เหน็บแนม ใบเฟิร์นเผยว่าเธอจ่ายเงินเองทุกบาทเพื่อสัมผัสประสบการณ์ First Class แต่ไม่คิดว่าจะถูกพนักงานบริการนำไปวิจารณ์พร้อมตอบกลับแรงว่างานบริการควรให้เกียรติกัน และการแชร์โพสต์ลูกค้าแบบนี้ไม่มืออาชีพ ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์สายการบินเต็มๆ เธอย้ำว่าถ้าหากพนักงานมองว่าการบริการเหล่านี้เป็นภาระ ก็ควรแจ้งบริษัทไม่ใช่พูดลับหลังลูกค้า หลังคลิปถูกเผยแพร่ ชาวเน็ตแห่วิจารณ์เดือด หลายคนเรียกร้องให้สายการบินออกมาชี้แจง พร้อมหนุนใบเฟิร์นเต็มที่ว่าเธอมีสิทธิ์ใช้บริการทุกอย่างที่จ่ายไป